สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาดูวัวออกลูกนะครับ ใครเคยเห็นบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มมานะครับ ตอนนี้เริ่มนอนลงแล้วครับ ขาเริ่มโผล่แล้วตอนนี้ ต้องถ่ายระยะไกลนะครับ ไม่อยากให้วัวตกใจนะครับ เราต้องถ่ายระยะไกลนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วย ตอนนี้ออกมาครึ่งตัวแล้วนะครับ อ้าว ออกมาแล้วครับผม ยินดีต้อนรับเจ้าอ๊อกฟอร์ด6ล้านนะครับ ตอนนี้กำลังปรับตัวอยู่นะครับ เราก็พยายามเช็ดน้ำเมือกนะครับ ออกจากจมูกนะครับ ออกจากปากนะครับ ต้องใช้เวลาปรับตัวสักระยะนะครับ เนื่องจากอยู่ในท้องมานานนะครับ เพิ่งออกมาสู่โลกภายนอกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ